สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับนะครับผมเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทำไม รีบจัดงานวันเกิดน้องโตเกียว ล่าสุดแพรวพราวโพสต์แบบนี้ นะครับเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับก็คือว่าแบบนี้เนาะครับล่าสุดนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้เนาะครับ ตอนเย็นนี้ จัดให้ลูกชายล่วงหน้าหนึ่งขวบเต็มน้องโตเกียวนะครับพร้อมกับรูป Happy Birthday เนาะครับพี่น้องนะครับซึ่ง เอฟ ซี นะครับส่วนมากก็สิฮู้แล้วนะครับว่าน้องโตเกียวนี่คือเกิดวันที่สิบเก้าเนาะครับผมแต่ว่าบางท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือต้องจัดก่อนนะครับก็เพราะว่าแบบนี้เนาะครับพี่น้องก็คือว่า วันที่สิบเก้านะครับทางคุณแพรวพราวนะครับเพิ่นก็สิจัดงานแล้วก็สิมีการไลฟ์สดพร้อมเนาะครับจัดงานวันเกิดให้น้องโตเกียวนะครับซึ่งวันที่สิบเก้านะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็คือบ่ได้ไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทางค่ายโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็สิมีการแสดงกลุ่มปิดของเพิ่นอยู่แล้วนะครับก็คือบอกง่ายๆนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราบ่ได้ไปแม่นบ่ครับเราก็เลยจัดงานให้ลูกชายก่อนมื้อนี้เลยนะครับก็คือวันนี้วันที่สิบหกนะครับพอจัดงานเสร็จเราก็สิเอาน้องโตเกียวนะครับไปส่งให้ทางคุณแพรวพราวนะครับเพิ่นจะได้จัดงานของเพิ่นพร้อมนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้โพสต์ของเพิ่นคือกันพี่น้องนะครับเพิ่นโพสต์แบบนี้นะครับ รอบพิเศษนะวันเกิดปีแรกครบรอบหนึ่งขวบน้องโตเกียวรอชมของขวัญน้องเกียวนะครับว่าสั่นพี่น้องนะครับ พร้อมกับแชร์เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองของเพื่อนนะครับพี่น้องนะครับ รอบพิเศษนาริตะไลฟ์รอบที่สองร้อยสิบสอง Happy Birthday น้องโตเกียวนะครับพี่น้องนี่แหละครับก็คือสาเหตุนะครับว่าเป็นอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราถึงต้องจัดงานวันเกิดมื้อนี้เลยนะครับวันนี้ก็คือวันที่สิบหกนะครับพี่น้องหมานบ่เนาะพี่น้องเลขออกนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับต้องเอาน้องไปส่งนะครับให้กับทางคุณแพรวพราวนะครับให้ทั้งอดีตภรรยาเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องนะครับก็คือว่าง่ายๆนั่นแหละครับพี่น้องก็คือเราก็รับลูกมาเล่นมา อยู่น้ำแล้วนะครับระยะหนึ่งเราก็ต้องเอาไปส่งนั่นแหละครับพี่น้องนะครับให้ เพิ่นได้ทันจัดงานวันเกิดของเพิ่นนะครับกะในรอบต่อๆไปก็สิบ่ได้มีปัญหาเนาะครับพี่น้องนะครับผู้ใดว่างผู้ใดสะดวกกะ ไปรับมาสินะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเนาะครับมื้อนี้ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ